ยานะครับ
ครับ
สวัสดีครับท่านนายกครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณพิมานครับ
ครับวันนี้ ครับท่านนายกครับตกลงวันนี้คือเราลงไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตกลงว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นนะเนื่องมาจากอะไรครับ
ครับ เนื่องจากสะพานมัน ชำรุดนะครับมันชำรุดนะครับแล้วก็ตอนนี้ว่า คนตอนนั้นช่วงนั้นคนเข้าไปเยอะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ทำให้สะพาน สลิงขาดแล้วก็พังลงมาครับ
ครับ
คือสะพานตรงนี้เนี่ยลักษณะของสะพานคือมันจะมีลวดสลิงแขวนไว้อยู่ใช่ไหมฮะ
สะพานแขวนครับเป็นสะพานแขวนครับ
และตรงลวดสลิงนี่คือเกิดขาดใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับครับ
คือสาเหตุหลักคือสลิงขาดใช่ไหมท่านนายกครับ
อืม
ครับครับถูกต้องครับ
ครับ
ปกตินี่คือการสร้างสะพานลักษณะแบบนี้ข้อห้ามในการข้ามสะพานมีการระบุไหมครับว่า ต้องห้ามรถประเภทนี้ผ่านหรือว่าจำนวนคนที่จะเดินข้ามสะพานได้ต้องมีปริมาณเท่าไหร่ยังไง
อ๋อแต่รถ นะห้ามครับแต่ว่าจำนวนคนนี่ไม่ได้ห้ามครับ
ครับ
อืม เอ๊ะแต่รถห้าม
เช่นรถยนต์นี่ไปห้ามวิ่งไม่ได้รถยนต์วิ่งไม่ได้นะครับก็วิ่งได้มอเตอร์ไซค์รถ
ครับ
อือฮึ
สามล้อซาเล้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ครับผม
ได้ครับครับผม
แต่ที่ผ่านมามีการฝ่าฝืนไหมฮะ
ก็ ไม่ ไอซาเล้งมันไม่ได้ฝ่าฝืนมันอยู่ในกฎระเบียบนะครับเพราะว่า
ครับ
มันก็ไม่มีการฝ่าฝืนแล้วครับ
ครับ
ครับ
ท่านนายกครับ การก่อสร้างสะพานรัตนโกสินทร์น่ะคือปกตินี่คือการก่อสร้างต้องใครเป็นคนก่อสร้างแล้วผู้รับเหมาการก่อสร้างนี่คือต้องมีมาตรฐานยังไงอะครับ
คือผมเรียนอย่างนี้นะครับงานก่อสร้างเนี่ยมันเป็นของการควบคุมการก่อสร้างเนี่ยมันเป็นเทศบาลเป็นคนก่อสร้างนะครับ
ครับ ครับ
อืม ครับ
ดูแลตั้งแต่ วิศวกรนะครับแบบนี้เขาเอามาจาก กรมโยธาธิการหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ
ครับ
แล้วก็มันเป็นความรับผิดชอบของเทศบาลครับไม่ใช่ขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าหลวงครับ
ของเทศบาลนะครับ
อืม ครับ
ครับผมครับ
อย่างนี้การออกแบบที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ มันน่าจะเกิดความผิดพลาดหรือเปล่าครับ
ครับ
หรือว่ามันน่าจะมีความผิดพลาดมาจากสาเหตุอะไรกันแน่ ถึงทำให้ถล่ม
ก็ อันนี้ความผิดพลาดเนี่ยผมไม่สามารถจะตอบได้นะครับว่า
ครับ
มันมาจาก แบบหรือว่าการควบคุมการก่อสร้างหรือว่าไอ้วัสดุใช้อยู่อะไรอย่างนี้นะครับผมก็ไม่สามารถจะตอบได้นะครับ
หรือ ครับ ครับแล้วก่อนหน้านี้นี่คือมีการซ่อมแซมบ่อยไหมครับเห็นว่าชาวบ้านบอกว่าก็เคยเกิดการชำรุดบ่อยอะครับ
อืมครับ
คือผมใช้บริการเส้นนี้อยู่แต่ผมไม่รู้ว่าไอ้การซ่อมแซมเนี่ยผมมันอยู่ในเขตอบตองค์การอบตคนละที่มานับแต่ใช้บริการอยู่แต่ว่าเห็นว่าสะพานเนี่ยมันเกิดการเอียงขึ้นมานะ
ครับ ครับ
อืม
ครับพอรุ่งขึ้นรุ่งตอนเช้าผม ไปข้ามฟากใช้บริการพอกลับมาตอนเย็นเนี่ยผมก็จะมาใช้บริการอีกปรากฏว่า ผมได้เป็นคนแรกที่มาถึงตรงสะพานที่สะพานพังพอดีเลยครับ
อืม ครับ
อืม
อ๋อคือมาถึงเจอสะพานพังพอดีเลยท่านนายก
ครับแล้วสะพานลงไปแล้วแต่ผมไม่เห็นตอนที่มันพังทันทีนะครับ
ครับ
อืมครับ
ครับผม
ปกติสะพานจุดดังกล่าวมีประชาชนชาวบ้าน
โอ้
ใช้สัญจรไปมาเยอะไหมครับในแต่ละวัน
เยอะเยอะเยอะครับมันจะมีนะครับช่วง7 โมง6 โมงเช้าถึง8
ครับ
ครับ
โมงเช้านี่จะเป็นพนักงานนะครับไปทำงานกันช่วง4 โมงครึ่งเนี่ยก็จะมีพนักงานกลับบ้านแล้วก็มีชาวบ้านไปซื้อข้าวซื้อของอะไรเนี่ยเยอะเยอะเยอะครับ
อืม
อืมแต่คือมันเริ่มเอียงตั้งแต่ตอนช่วงเช้าของเมื่อวานใช่ไหมฮะ
ครับครับมันเป็นวันอาทิตย์ด้วยชาวบ้านอยู่ก็ไปซื้อข้าวซื้อของตอนเย็นน่ะจะเยอะเยอะพอดีเลยครับ
อืม
ครับ
ครับ
ท่านนายกครับในตำบลท่าหลวงยังมีสะพานจุดอื่นๆอีกไหมครับที่มีการก่อสร้างลักษณะแบบนี้เยอะไหมครับ
มีครับมีครับในสะพานแขวนในประเภทนี้มีที่หนึ่งครับใกล้เคียงกันห่างกันจากประมาณนี้ประมาณสัก2-3
อืม
กิโลนะครับ
ครับ
ครับ
มันเชื่อมระหว่างวัดไก่จ้นกับวัดสตือครับ
อ๋อ
อืมครับ
ก็คือมีสะพานเดียวใช่ไหมสะพานนี้
ไหนครับ
มีเพียงสะพานเดียวคือบริเวณวัดสะตือใช่ไหมนอกจากนี้มีสะพานอื่นอีกไหมครับ
มีครับนี่ไงครับที่สะพานลักษณะเดียวกันเนี่ยเป็นสะพานแขวนสลิงเนี่ย
อืม
ครับ
มันจะมีอีกที่หนึ่ง วัดไก่จ้นกับวัดสตือแต่นี่มันระหว่าง
อืม
ตลาดท่าหลวงกับ
ครับ
วัดสตืออันนี้มันทางไปวัดสตือครับ
ครับ
ครับ
มันคนละสะพานครับ
คือมีชาวบ้านในพื้นที่เขาร้องเรียนมาเหมือนกันครับว่าสะพานตรงจุดนั้นเนี่ยคือมีบริเวณเรื่องของพื้นเนี่ยมันแตกออกแยกออกห่างกันคือมันมีลักษณะการชำรุดแล้วก็กลัวมากเหมือนกันว่ามันจะถล่มลงมาทีนี้เรามีการดำเนินการในเรื่องของการดูแลตรงนี้ยังไงบ้างครับ
อืม ครับ จะเข้าไปตรวจสอบอะไรยังไงบ้างไหมครับ
อันนี้ยังไม่พังใช่ไหมครับ
ครับใช่อย่างที่ยังไม่พังฮะ
ยังครับ
ก็คือหนึ่งผมในฐานะที่เป็นนายกอบตเนี่ยนะครับผมก็ ได้ให้เจ้าหน้าที่ทางปลัดอบตเนี่ยเรียกวิศวะ ผู้อำนวยการผอ.ช่างเนี่ยนะครับเรียกวิศวกรจาก
ครับ
กรมโยธาธิการเนี่ยมาดูมาตรวจสอบสภาพสะพานซึ่งสะพานนี้มันเกิดความชำรุดจากเนื่องจากกระแสน้ำ
ครับ
พัดน้ำท่วมเมื่อปี 53 54 และโดนซุงกระแทก
อืมครับ
สลิงที่ประคองสะพานสองข้างขาดไปครับ
ครับ
แล้วนี่ก็เหลือตัวสะพานเฉยๆ
อืม
กับมีสลิงก็ยังใช้เดินสัญจรไปมาได้แต่ว่าถ้าผมให้วิศวกรดูแล้ววิศวกรลงความเห็นว่าไม่เหมาะสมที่จะใช้งานครับ
ครับ
อ๋อนี่คือสลิงขาดไปแล้วด้วย
ครับแต่สลิงที่คือถึงตัวสะพานอยู่นะยังอยู่ปกติดีครับ
ครับ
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 คือที่บริเวณวัดสะตือใช่ไหมครับตรงนี้ใช่ไหมฮะที่ท่าน
อืม
ใช่ครับตรงวัดสตือตรงนู้นเลยตรงหลวงพ่อเลยครับหลวงพ่อโตเลยครับ
นายก
ครับเอ๊ะแล้วอย่างนี้เราจะต้องมีการติดป้ายในเรื่องของการให้เตือนชาวบ้านยัง
อืมครับ
ตอนนี้ผมเมื่อเกิดสภาพในสะพาน200
ไงบ้างฮะ
ปีตัวนี้พังลงไปเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมก็เลยสั่งปิดเลยเพื่อไม่ให้เกิดปัญหา ขึ้นมาอีกครั้งครับไม่ให้เกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยผมก็เลยสั่งปิดเพราะว่ากลัวว่าสะพานอันนั้นก็มาลักษณะเดียวกัน
อืม
มันก็เกิด เสียหายจากน้ำท่วมมาแล้วก็เลยสั่งปิดแล้วครับสั่งปิดแล้วสั่งปิดณวันนี้เลยครับ
ครับ อ๋อ อย่างนี้ชาวบ้านต้องใช้เส้นทางยังไงฮะต้อง
ครับ
ใช้เส้นทางจากตำบลท่าหลวงนี่จะต้องอ้อมไปเข้าผ่านบริษัทปูนซีเมนต์ไทยนะครับถึงจะไปทางฝั่งที่ท่าเรือได้ไปได้ครับ
ครับ อืมครับ
ครับอืม
แล้วจะมีการเร่งซ่อมแซมให้เสร็จนี่คาดว่าน่าจะประมาณช่วงเวลาขนาดไหนฮะ
คือเรียนอย่างนี้ครับการซ่อมแซมถ้าซ่อมแซมเนี่ยมันไม่ซ่อมไม่ทางวิศวกรบอกไม่สามารถจะซ่อมแซมให้ดีเหมือนเดิมได้
ครับ
เพราะเนื่องจากว่าตัวสภาพโครงสร้างมันร้าวมันแตกมันอ้าอะไรหมดแล้วนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ทางวิศวกรก็บอกอย่างเดียวว่าจะต้องรื้อทิ้งแล้วก็ทำใหม่เลย
อืมก็ใช้วิธีการรื้อทิ้งสร้างใหม่เลยนะครับ
อืม
ครับใช้ตีราคางบประมาณไว้ประมาณ18
ครับ
ล้านอีกนะครับ
ครับ
อืม
ส่ง
วิศวกรที่ผมมาตีเนี่ยเป็นผู้ที่มีความชำนาญงานในด้านทำสะพานแขวนอย่างนี้โดยเฉพาะเลยมาจากกรมทางหลวงชนบทครับ
ครับ
ครับผม
ส่งผลกระทบต่อชาวบ้านที่ใช้เส้นทางไหมครับเพราะสมมติว่ามีการทุบทิ้งกว่าจะสร้างขึ้นมาใหม่กว่าจะเสร็จชาวบ้านลำบากไหมครับทีนี้ในการที่จะสัญจรข้ามฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่ง
ถ้าถามว่าลำบากไหมปกติมันก็เคยใช้เส้นทางที่ว่าผ่านโรงงานไปแล้วอยู่ตลอดมา
ครับ
เพิ่ง ในระยะปี52 51 52เนี่ยผมได้รับการสนับสนุนผมได้ทีมงานของกำนันผู้ใหญ่บ้านใน
ครับ
ไปติดต่อกับท่านสมชายชุ่มรัตน์ท่านได้สนับสนุนแล้วก็ได้ท่านเล็งเห็นถึงความจำเป็นของชาวบ้านนะครับ
ครับ
สะพานอันนี้ถ้ามีเนี่ยมันจะมีประโยชน์คือหนึ่งนักเรียนชาวบ้านข้ามไปข้ามมาได้และอีกอย่างหนึ่งก็ทำให้ชาวบ้านเนี่ยเปิดร้านค้าเวลาเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะมีคนมาไหว้สักการะหลวงพ่อโตมาสักการะทางวัดแก่นจนเนี่ยจะมี การค้าขายเกิดขึ้นครับทำให้ชาวบ้านมีรายได้ขึ้นอย่าง
อืม
เนี่ยนะครับ
ครับครับขอบคุณครับท่านนายกครับ
ครับผม ครับ
ครับผมครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับก็เร่งซ่อมแซมนะครับว่าจุดหนึ่งที่วัดสะตือก็อาจจะมีรอยร้าวรอยอะไร
ครับ
ก็จะซ่อมแซม
ก็ตอนนี้ต้องเร่งหน่อยนะเพราะว่าสะพานตรงนี้เนี่ยชาวบ้านใช้งานกันเยอะมาก
อาจจะรื้อ ใช่ไหม ครับซึ่ง
แต่ว่าครับ
ครับ
เรื่องของสะพานที่ชำรุดเนี่ยนะฮะไม่ใช่แค่จังหวัดอยุธยาอย่างเดียวนะครับยังมีจังหวัดอื่นๆนะฮะอย่างเช่นที่จังหวัดนครนายกเนี่ยก็มีเรื่องของสะพานที่คาดว่า
ครับ
ชาวบ้านเนี่ยกลัวเหมือนกันว่าจะชำรุดลงมาโดยที่
ครับ
สะพานตรงนี้นะฮะก็คือสะพานข้ามคลองวัดนางหงส์นะฮะในเขตเทศบาลเมืองนครนายกในตำบลวังกระโจมอำเภอเมืองนครนายกนะครับโดยที่ชาวบ้านเขาบอกว่าสะพานแห่งนี้เนี่ยมีการใช้งานมามากกว่า 40 ปีนะฮะโอ้โหนานนานยิ่งกว่าสะพาน
ครับ
รัตนโกสินทร์ 200 ปีอีกนะครับ
<chuckles> 40 ปี
โดยที่ตรงนี้เนี่ยฮะจะมีรถเนี่ยสัญจรผ่านไปมาโดยตัวสะพานเนี่ยนะฮะเคยแกว่งแล้วก็ มีเรื่องของเวลาลมพัดเนี่ยนะฮะมันจะสั่นแล้วเขาบอกว่ารุนแรงมาก
ครับ ลักษณะคือคล้ายๆกับสะพานรัตนโกสินทร์200 ปีใช่ไหมคุณกู
ใช่ฮะสะพานวัดสตือที่เขาบอกว่าเวลาลมพัดใช่ไหมมันจะแกว่งอันนี้ก็เหมือนกันทีนี้เนี่ยเขาก็เลยมีการ
ครับ
ตั้งป้ายฮะแล้วก็บอกว่า จะเวลาจะข้ามเนี่ยจะต้องมีการกำหนดจำกัดคนนะฮะว่าเดินข้ามเนี่ยได้กี่คนกี่คน
ครับ
แล้วก็ต้องรอต่อคิวกัน
อันนี้อยู่ที่เทศบาลเมืองนครนายกตำบลวังกระโจมใช่ไหม
ใช่ฮะ
คือในจุดนี้อยู่เป็นสะพานข้ามบริเวณวัดนางหงส์
อ่า
40 กว่าปีมาแล้วใช่ไหมฮะที่ก่อสร้างขึ้นมาชาวบ้านก็กลัวเหมือนกันว่าจะเกิดอันตรายพังถล่มมาเหมือนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ใช่ครับ
ครับช่วงนี้พักสักครู่ครับช่วงหน้ายังมีอีกหลากหลายประเด็นไม่ว่าจะเป็นคดีอาชญากรรมที่เกิดขึ้นรวมถึงการกวาดล้างแก๊งขอทานกวาดล้างคนเร่ร่อนที่อยู่ในเมืองหลวงว่าทางตำรวจจะมีมาตรการอย่างไรบ้างครับ
ครับ